You know the words you told me, love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ขอขอบคุณเพจผู้แปลเพจ ซีน่ามังงะสบายๆด้วยนะคะ แข็งทื่อ เธอเบื่อหรือเปล่านะ นี่ถ้าเธอไม่มีอะไรทำแล้วก็ น่าจะมีหนังสือที่เธออ่านได้อยู่ในห้องที่สองทางขวานะ เขาใส่ใจความรู้สึกของเราด้วยค่ะ โอ้โหที่นี่ก็มีดอกไฮเดรนเยียเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรากลับบ้านเมื่อไหร่จะถอนดอกไฮเดรนเยียออกแล้วปลูกต้นไม้อื่นแทนให้หมดเลย ไม่ได้นะเราจะคิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้ หมอซี่จือจะชอบดอกไม้อะไรก็ไม่เกี่ยวกับเรา ช่างมันเถอะเราจะไม่คิดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว ตั้งใจอ่านหนังสือดีกว่า เธอเข้าไปตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ออกมาอีก เวลา 13:32 น.หรือว่า ห้องในจินตนาการของประธานหมู ช่วยด้วย ชิเราเข้าไปดูหน่อยก็แล้วกัน เปิดประตูหน่อยเยี่ยนหวันซูเธอไม่ได้ยินฉันหรอรีบเปิดประตูเดี๋ยวนี้เยี่ยนหวันซู ถ้าเธอยังไม่เปิดประตูฉันจะเข้าไปเองแล้วนะ เธอเป็นอะไรไปหรือเปล่า เสียงอะไรหนุ่มหูจัง นายน้อยหมู คุณเข้ามาทำไมเหรอคะแล้วทำไมเธอไม่เปิดประตูล่ะ โถ่เว้ยรู้อย่างนี้เราไม่ทำห้องที่เก็บเสียงดีขนาดนั้นเหรอ ขอโทษค่ะคงเป็นเพราะโซฟาของคุณมันนั่งสบายกันไปตอนที่ฉันนั่งอ่านหนังสืออยู่ก็เลยเผลอหลับทำไมเวลาเราอยู่ต่อหน้าเธอถึงไม่เคยควบคุมอารมณ์ได้เลยนะ อย่าบื้อนี่ไม่รู้เลยหรือว่าเราเป็นห่วงนะ แต่ว่าเราไม่สามารถ ร่างกายของเธอไปกันเถอะเอาหนังสือไปอ่านในห้องของฉัน ลุกขึ้นได้แล้ว เขาจะพยุงเราหรือว่าเขาเป็นห่วงร่างกายของเรา เออระวังนะ เออ แย่แย่จริง เสื้อผ้าของเขาเปียกหมดเลย เยี่ยนหวันซูดูสิว่าเธอทำอะไร ขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันซักให้นะคะ ดีมากเธอเป็นคนทำดังนั้นเธอต้องช่วยถอนด้วยโอเคค่ะ มีอะไร อึ้งไปเลยเหรอ ไม่ใช่ซักหน่อย ฉันจะเอาไปซักให้เดี๋ยวนี้เลยอย่าตามฉันมานะคะ หลงตัวเองเลยขนาดนี้นะ แต่เขาก็หล่อมากจริงๆนั่นแหละ นี่คุณผู้หญิง ปกติที่บ้านเธอซักเสื้อผ้าเองบ่อยเลย ใช่ค่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมคุณเข้ามาแล้วนี่มันห้องน้ำหญิงนะ ทำไม คุณนี่คุณใส่เสื้อผ้าแล้วหรือยังคะ เธอก็ลองดูเองสิ แปลกนะ เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกเลี้ยงแบบตามใจไม่ใช่เหรอ ทำไมลูกคุณหนูแบบเธอต้องซักผ้าเองด้วยเหรอ ซี่จือฉันเอาชามิ้นท์มาให้คุณด้วยค่ะ ขอบคุณนะครับคุณสวน เรื่องเล็กน้อยค่ะ ไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันหรอกนะ ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว คุณต้องดูแลตัวเองนะคะ คุณเป็นแผลที่ปากแล้วนะ นั่นหูเขาแดงหมดแล้วเขาเขินสินะ เวลาอยู่ต่อหน้าคุณสวน ทำไมเขาถึงทำตัวเป็นสุภาพบุรุษจัง เฮ้ยแต่เวลาตัวบ้านี่อยู่ต่อหน้าเราเขาก็กลายเป็นคนลามกทุกที เอ๊ะ ทำไมฉันถึงได้ยินเสียงเหมือนกับคนกัดฟันเลย เสียงกัดฟันเหรอ สงสัยจะเป็นเสียงหมูน้อยนะครับ ผมไม่ได้แห่หาเลยร้องออกมาแบบนั้น ซี่จือคุณไปหัดเล่นมุกมาจากไหนเนี่ย หมูซี่จือฝากไว้ก่อนเถอะ ว่าแต่ทำไม ผมไม่เคยหาซื้อชามิ้นแบบนี้ได้เลยนะ ก็แน่สิคะว่าฉันทำชานี้ด้วยตัวเอง งั้นก็ดีเลยนะครับ คุณรู้วิธีทำชาแบบอื่นด้วยหรือเปล่า ฉันพอทำแบบอื่นได้อยู่นะคะ คุณต้องการแบบไหนล่ะ ชาแบบที่ช่วยลดอาการปวดท้องนะครับ ปวดท้องแบบไหนซี่จือนี่คุณปวดท้องเหรอคะ เปล่าเราไม่ใช่ผม บริษัทของผมกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ชาเพื่อสุขภาพที่ช่วยลดอาการปวดอยู่ เรามีอาการนั้นพอดีหรือว่า แล้วก็อาการปวดท้องแบบที่บางครั้งผู้หญิงเขาเป็นกันนะครับ เอ๊ะ <laughs> ซี่จือไม่เจอคุณมาตั้งนาน เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนมีอารมณ์ขันไปแล้วนะคะ ไม่ใช่หรอกครับ คุณเข้าใจผิดแล้ว โอเค เอาฉันมาฟังมุกตลกของคุณใหม่ก็แล้วกันนะคะ ฉันไปก่อนนะคะ แล้วเธอจะแอบอยู่หลังกำแพงอีกนานไหม เอ๊ะ อีตาบ้า ฮะ เมื่อกี้เธอว่าอะไรฉันนะ ไม่ใช่นะคะคุณฟังผิดแล้ว จริงๆร่างกายของฉันดีขึ้นแล้วไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกคะ ฉันแค่มองเห็นโอกาสในตลาดเช้าเพื่อสุขภาพเธอ ไม่ต้องคิดว่าเป็นเรื่องของตัวเองหรอก ช่างมันเถอะ อธิบายไปคุณ ก็เปล่าประโยชน์ เหมือนเล่นเปียโนให้วัวฟังนั่นแหละ หยุดเลย ถ้าว่าใครเป็นวัว คุณจะทำอะไรนะปล่อยฉันนะคะฉันเดินเองได้ เสียงดังจริงๆ อยากให้คนอื่นมาดูพวกเราด้วยไง นี่คุณ งำ เยี่ยนมันซูนี่เธอเป็นหมาหรือไงเนี่ย อย่าขยับสิ เดี๋ยวเธอ ตกลงไป กระดูกหักฉันไม่สนนะ นี่เราทำเกินไปเหรอ เธอมองหาอะไรอยู่ นี่กล่องยาค่ะจะได้ทำแผลให้คุณอะฉันเจอแล้ว ถอดเสื้อผ้าออกสิคะ ก่อนหน้านี้เธออายไม่อยากมองแต่ตอนนี้กลับอยากดูงั้นเหรอ มันไม่เหมือนกันสักหน่อยรีบถอดมันออกได้แล้วค่ะ ทำไมเธอต้องมองฉันแบบนั้น ถ้าจ้องฉันขนาดนี้ฉันจะถอดเดี๋ยวนี้เลย พระเจ้าช่วยเลือดออกด้วย เราต้องรีบฆ่าเชื้อแล้ว อาจจะเจ็บนิดนึงทนหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณไปกินข้าวได้แล้ว ไม่ได้หรอกแขนของฉันถูกหมูกัด ยกตะเกียบไม่ไหวเลย แล้วคุณยังอยากให้ฉัน ทำยังไงคะเนี่ยป้อนฉันสิ อ้าว ก็แปลกดีเหมือนกันนะเวลามีคนป้อนนี่เยี่ยมไปเลย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันอยากเอาซุปสาดใส่หน้าเขาจริงๆ ไม่ได้นะ ให้เขาทานอาหารดีๆเธอ ช่างมันเถอะช่างมันการกินอาหารเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ทำไมคุณมองฉันแบบนั้นล่ะ ถ้าคุณอิ่มแล้ว งั้นฉันก็เก็บโต๊ะนะคะ ปกติเวลาอยู่บ้านเธอก็ทำความสะอาดโต๊ะเองด้วยเหรอ อ๋อ ใช่ค่ะ ฉันไม่ชอบรบกวนคนอื่นนะ นี่เขาสงสัยอะไรนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ อะไรนะคะ ไปทำงานของเธอเถอะ เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเองนั่นแหละ งั้นฉันไปทำการบ้านก่อนนะคะ ฉันไปด้วยก็แล้วกัน ช่างมันเถอะช่างมันหายใจเข้าลึกๆ เขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำไป ดูไปดูมาเธอไม่ได้ ดูแกล้งทำตุบตาแล้วนะ เธอดูไม่ใช่ผู้หญิงที่จะเสนอตัวเองขึ้นเตียงเพื่อแลกกับเงินเลย โน้ตบุ๊ก เสร็จแล้วใช่ไหมงั้นก็เดินไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยแล้วกัน ค่ะ นั่งตรงนี้สิ ว้าวที่นี่สวยจัง ความฝันของเธอคือการเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหม ไม่ใช่แค่ดีไซเนอร์ธรรมดาธรรมดานะคะ ฉันจะเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกเลย เอ๊ะ ถ้าคุณไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ฉันเชื่อเธออะไรนะคะ ฉันเชื่อว่าเธอจะกลายเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกได้นะ และเธอจะได้ไปอยู่จุดที่คุณซวนอยู่ได้แน่นอน ฉันไม่สามารถก้าวไปถึงระดับของคุณซวนจีได้หรอกค่ะ ถ้าฉันช่วยเธอแล้ว ไม่ได้นะคะ ฉันจะทำมันด้วยมือของฉันเอง ถ้าอย่างนั้นเธอไม่ต้องกลัวว่าจะเทียบกับคุณซวนไม่ได้เหรอ ถ้าเขาทำได้เธอก็ต้องทำได้เหมือนกัน ขอบคุณที่ให้กำลังใจฉันนะคะ ให้กำลังใจอะไร เพราะเธอโง่เหมือนหมูต่างหาก อย่าให้ฉันเห็นว่าเธอยอมแพ้แล้วกัน นี่คุณหยุดเรียกฉันว่าหมูสักทีได้ไหมเจ้าหมูน้อยอุดอุดพอละ ฉันไม่อยากเถียงด้วยแล้ว เข้าไปอาบน้ำกับฉันดีกว่า จะหลบอยู่ทำไมทำเหมือนไม่เคยเห็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวคุณอาบเสร็จแล้วฉันค่อยมาดีกว่านะคะ ฉันบาดเจ็บอยู่นะช่วยอาบให้หน่อยสิ มาตรงนี้ถูตัวให้ฉันหน่อย
日の光が少しずつ空気を。
เอ้ยก็ได้ฉันจะช่วยนายฝากไว้ก่อนเถอะ เบาๆหน่อยนี่มันผิวคนนะ งั้นคุณก็ทำเองสิคะฉันไปละโถ่เว้ยขอช้าไปหมดเลยเพราะนั่งนานไปหน่อย เอ๊ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้ อยู่นะถ้าฉันบอกว่าเธอออกไปไม่ได้เหรอ อย่านะคะฉัน <coughs> โถ่เว้ยทำไมร่างกายของเธอถึงอ่อนแอขนาดนี้นะ ใส่นี่สีเดียวก็เป็นหวัดหรอก ไปรอฉันบนเตียงนะ ถ้าเราแอบหนีไปให้ไกลให้หาเขาถ้าเขาหาไม่เจอเลยดีไหมทำไมเธอต้องนอนหันหลังใส่ฉันด้วยล่ะ หันมานี่เลย คุณกอดฉันแน่นจนฉันหายใจไม่ออกแล้วนะ เรื่องเยอะจังเลยนะนอนไปเถอะนะ พอมองดูใกล้ๆแล้ว ผิวเขาดีมากเลยนะเนี่ย ถ้าเราแอบจับเขาคงไม่รู้หรอกนะ นี่เธอพยายามจะลวนลามฉันตอนนอนเหรอ ใครจะไปลวนลามคุณกันมือฉันบังเอิญไปโดนต่างหากเธอหลงกับความหล่อของฉันตอนนั้นนอนละสิ ตลกแล้วฉันไม่สนใจคุณหรอกนะรีบนอนได้แล้วพรุ่งนี้ทำอาหารเช้าฉันด้วยนะ ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว อย่าถ่าย ตอนนี้ล่ะคุณจะได้รู้ว่าใครเหนือกว่านี่ยายหมูขี้เกียจเลิกนอนฝันแล้วตื่นมาทำอาหารให้ฉันได้แล้ว เข้าใจแล้วนะฉันไปเดี๋ยวนี้ละหมูซี่จือไม่รู้เรื่องไงว่าการรบกวนคนตอนนอนมันเสียมารยาทให้โชคดีนะที่นี่ไม่มี ยาถ่ายอยู่นะ เดี๋ยวนะคิดออกแล้ว ทำไมวันนี้เธออารมณ์ดีจังอาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะรีบทานเธอมันคืออะไรเดี๋ยวคุณเปิดดูก็รู้เองแล้วค่ะ มันคืออะไรกันนะแล้วเธอ
誰かの声が
จะทำท่าทางลึกลับทำไมกัน
誰かをずっと呼んでいる。
<laughs> หมูซี่จือ
日の光が少しずつ空気を。
เหยียนหวันซูนี่มันหมายความว่าไง ลองชิมดูสิคะมัน น่าจะอร่อยดีออกคุณควรจะลองกินอย่างอื่นบ้างกินยาติดต่อกันมาตั้ง2 วันแล้วนะ หมูซี่จือคุณทำอะไรนะถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไปฉันจะไม่ ทำให้แล้วนะ ฉันไม่สนหรอกทำไมคุณเรื่องมากอย่างนี้ล่ะฉันเรื่องมากเหรอที่ผ่านมาฉันต้องกินยาแปลกๆนั่นกับเธอแทนที่จะได้กินอาหารดีๆ เธอกินไปคนเดียวก็แล้วกัน พอเราลองมาคิดดูเขากินยากับเราตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้กินอาหารดีๆเลย <coughs> ตอนเขากินยากับเรามันไม่ขมเท่านี้นี่นะ